สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
Ship-Hai Mai
ช่องพูดคุยบันเทิงรายการซีรีส์จีน วาไรตี้จีน แล้วก็รีวิวนิยายแปลจีนนะคะ รวมถึงจะสอดแทรกเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับซีรีส์แล้วก็นิยายที่เรารู้มาให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนิยายวาย ซีรีส์วายที่เราสนใจนะคะ รวมไปถึงการเป็น shipper ของเราด้วย ค่ะ สำหรับ อี พี แรกของพวกเราในวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง CHUANG สองศูนย์สองหนึ่ง นั่นเองค่ะ
ได้ค่ะ ช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าเราเพิ่งผ่าน stage สามกันมาเนาะแล้วก็อีกอาทิตย์กว่าๆเนี่ยโชว์ก็จะจบลงแล้ว
ค่ะ
รายการก็จะปิดลงแล้วนะ
ใช
นี่เป็น่ช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายของรายการ เราก็เลยอยากจะมาสนับสนุนเป็นการกระตุ้นให้เพื่อนๆ
ค่ะ
หรือแฟนๆรายการเนี่ยที่เป็นแฟนรายการช่วงอยู่แล้วหรือว่าคนที่ยังไม่เคยดูรายการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาช่วยกันเชียร์ช่วยกันโหวตน้องๆที่เรารัก
ค่ะ เพลงแรกนะคะ เป็นของ เป็นเพลงของทีมมิกะนั่นเอง
เกสหรอ ก็คือน้องจีจิงอีเนาะซึ่งก็เป็นดาราสาว
ค่ะ
ซึ่งบ้านเราคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะ
ใช่
น้องเป็นสมาชิกของ เอส เอ็น เอช โฟร์ตี้เอท ด้วยส่วนละครน้องเนี่ยถ้าใครอยากจะไปตามดูก็ไปตามดูได้นะคะอย่างที่ดังๆที่บ้านเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
คือจริงๆมีหลายเรื่องนะ แต่ที่บ้านเราดังๆเนี่ยก็จะมีเรื่องตำนานหวินซี กับเรื่องกลุ่นรักกลิ่นบุปผา ซึ่งเล่นกับพระเอกคนเดียวกันก็คือจางเจ๋อฮั่นเนาะ
อืม
ซึ่งกำลังฮอตอยู่ในเวลานี้ก็ไปตามดูกันได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนสำหรับโชว์เนี่ยเป็นเพลงร้อง
ค่ะ
เป็นเพลง เป็นเพลงฟังพระสบาย ฟังเพราะ
ก็เพราะเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่เพราะมาก แล้วก็คือฟังครั้งแรกเราก็รู้เลยว่าเพลงเนี้ยแต่งมาเพื่อน้องมิกะจริงๆ
อืม
ก็คือเป็นเพลงที่เข้าปากน้องอยู่แล้วแหละ เหมาะกับน้องสุดๆอยู่แล้ว เพลงเนี้ยน้องก็จะทำได้ดีมาก แล้วก็คือเป็น center ที่สมมงอะ เพราะว่าท่อนพีคของเขา ท่อนอะไรของเขาคือน้องทำได้ดีหมด แต่คนที่หนูชอบที่สุดก็คือเป็นจางซิงเทอร์นั่นเอง เพราะว่าคือเหมือน เหมือนเสียงใช่
เธอเธอ
เหมือนเสียงของ เสียงของเขาอะกับเพลงเนี้ย คือมันใส แล้วก็ฟังแล้วมัน เราให้ ให้ความรู้สึกว่าเราสัมผัสได้ถึงความรักที่เขามอบมาจากน้ำเสียงของเขา ซึ่งต้องยอมรับว่าน้องเทอเทอเนี่ยเหมาะกับเพลงแนวเนี้ยมากๆค่ะ
คือซิงเทอร์เนี่ยเขาจะมีเสียงเอกลักษณ์มาก มีความเฉพาะของเขาคือมีความใสบริสุทธิ์อะเหมือนแบบ
ใช่ๆ
มีลักษณะเฉพาะของเขาเลยเป็นลักเป็น character เสียงของเขาโดยเฉพาะเลย ซึ่งเจ๊ก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าเอ่อในการแสดงของ stage เนี้ยเจ๊จะชอบน้องนาย คือเสียงน้องนายเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ท่อน peak หรือท่อน high note เหมือนของ stage ที่แล้ว แต่ว่าการแสดงออกบนเวทีอ่ะการที่ต้องเดินการที่น้องเดินมาหาเอ่อตัวนางเอกของเพลง
ค่ะ ค่ะ
การยิ้มการฟังคือน้องสามารถถ่ายทอดอารมณ์สื่อสื่อออกมาได้ดีมากในน้ำเสียงและการและหน้าตาแล้วก็
ใช่ ๆ
ท่าทางของน้องอะสมกับน้องที่น้องเป็นคือน้องมีความสามารถมีความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีทำทำให้ทำให้เรารู้สึกถึงความรัก
ใช่ๆ
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
สื่อสารกับคนดูอย่างเราด้วยนะ คือให้เรารู้สึกว่า เออ เขา เขารักผู้หญิงคนนี้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย
อื
ชอบมากค่ะ
อืม แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ที่เจ๊ก็ชอบเหมือนกันก็คือน้องเหิง
อ๋อ เหิงเหิง
คือเหิงเหิงเนี่ย
ค่ะ
น้องคือเหิงเหิงเนี่ยเพลงนี้เขาก็ร้องได้ดีแล้วก็ได้ท่อนที่ดีด้วยคือเป็นท่อนเปิดในหลายๆช่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คืออย่างที่แบบคือมันมีเพลงนี้มันมีมิกะซึ่งเด่นเป็นพระเอกไปเลยอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นก็เหมือนเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ค่ะ <chuckles>
ก็เลยแบบก็ ก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้เด่นมากแต่ว่าน้องก็คือทำส่วนของน้องได้ดีรวมถึงปาอีกับหานเจียงคือหานเจียงก็อาจจะน่าสงสารนิดนึงแหละเพราะน้องเขาไม่ได้ถนัดในการร้องเนาะก็อาจจะเลยแบบเลยไม่ได้ดูโดดเด่นออกมามากนักสำหรับ
ค่ะ
top vote ของทีมนี้นะคะก็ได้แก่น้องนายซึ่งได้
ค่ะ
top vote สูงมากถึงกับสูงกว่าเพื่อนๆในวงแล้วก็สูงกว่าทีมอื่นๆมากคือได้สูงถึงสองร้อยคะแนนซึ่งต้องยอมรับว่าน้องเก่งจริงๆเนาะ
ใช่ เต็ม สองร้อย คะแนนเต็มที่
ตบมือให้
ยอมรับว่า ใช่ น่ารักมากด้วยเพลงเนี้ยน้องน่ารักจริง
อืม นะเราไปทีมต่อไปกันเลย
ๆ ค่ะ ก็สำหรับเพลงต่อไป NANA Party ค่ะ เจเจว่ายังไงบ้างคะ
ก็ NANA Party นะ center ก็คือซานตะ
ซันโตะ
หรือซ่านตัวของเรานั่นเองเลยแล้วก็มี
ใช่
guest ก็คือเหมาเสี่ยวถงซึ่งเป็นนางเอกที่เราคุ้นๆหน้ากันเนาะ
ค่ะ
น้องเนี่ยจะมีผลงานดังๆที่เรารู้จักเนี่ยก็คืออย่างเวยเวยซึ่งทุกคนน่าจะได้ดูเนาะเล่นเป็นเพื่อนของเวยเวยแล้วก็
อืม ใช่
ปีที่ผ่านมาน้องก็มีผลงานดังๆเด่นๆอยู่สองเรื่องนะที่ เอ่อเรื่อง Sound of the Providence เล่นกับจูอี้หลงแล้วก็เรื่อง
อืม
Nothing But Thirty ซึ่งมีฉายทางช่อง วี ที วี ก็สนุกทั้งสองเรื่องเลยไปติดตามได้นะคะ ทั้งสองเรื่องแนวไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็น้องก็มีพื้นฐานเรื่องการเต้นอยู่แล้วเนาะเพราะน้องก็เรียนทางสายเต้นมาอยู่แล้ว
อืมๆค่ะ
ส่วนใหญ่นักแสดงจริงก็จะก็จะมีพื้นฐานด้านการเต้นมาพอสมควรกันอยู่แล้ว ส่วนสำหรับการ performance บนเวทีของทีมซันตาก็จะให้ความรู้สึกสดใสสนุกสนาน
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวซานตาเองเนี่ยซึ่งขอพูดนิดนึงว่าตั้งแต่อยู่ในรายการมาเจ๊รู้สึกว่าซานตาเด็กลงเด็กลงทุกวันเข้ามาตอนแรกๆเป็นท่านเทพเป็นป้าเสริญซึ่งแบบทุกคนแบบถูกเกรงใจแบบใครจะเข้าทีมซานตานี่ทุกคนต้องแบบมั่นใจในตัวเองพอสมควรแต่ยิ่งอยู่นานเข้าซานตารู้สึกว่ามีความสนุกกับการใช้ชีวิตแบบนี้มากเขาไม่เครียดเขาดูผ่อนคลายแล้วเขาก็ดูมีความสุข
ค่ะ
กับเพื่อนๆในทีมมากๆมันทำให้โชว์นี้เนี่ยมันออกมาสดใสแล้วก็เป็นทีมเวิร์กที่ดีทั้งๆที่สมาชิกในทีมเนี่ยไม่ใช่เป็นสายเต้นเลยสักคนเดียว
อืม
แต่ว่าก็สามารถทำให้โชว์นี้มันออกมาสนุกสนานรวมถึง guest เนี่ยที่มาเต้นแล้วเข้ากันได้ดีมันสร้างบรรยากาศให้เพลงมันมันอบอุ่นนะมันสนุกสนานแล้วก็น่ารักน่ารักมากๆในเพลงนี้นะสำหรับเจเจ
สำหรับเมเม่นะคะ เมเม่คิดว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ฟังแล้วติดหู จังหวะดนตรีก็สนุกสนาน แล้วก็เป็นเพลงที่ เอาจริงๆคือเป็นเพลงที่ตอนฟัง demo ตอนที่โหวตเพลงอะ อยากให้คนที่เราชอบอะได้เพลงนี้ด้วย ซานตะอะเข้ากับเพลงนี้ได้ดีกว่าทุกๆเพลงที่เขาเคยแสดงมา เพลงเนี้ยมันทำให้เห็นเห็นศักยภาพการร้องเพลงของเขาได้ชัดเจนขึ้นว่าเออเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะแล้วก็คือในทีมอะสมาชิกก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันส่งความสนุกสนานมามาหาเราทำให้เราเห็นว่าเออพวกเขาสนุกสนานกับเพลงจริงๆแล้วก็อยากจะชมน้องเชาเชาด้วยน้องเชาเชาน่ารักมากเพลงนี้ก็คือทั้งเต้นทั้งร้องแบบที่เราไม่คาดคิดว่าน้องจะทำได้ขนาดเนี้ยค่ะ
อืม หรอแต่ว่าเจ๊ก็ต้องขอชมเพราะว่าเจ๊จะชอบเอ่อจิงหลงกับเว่ยจื่อเย่ซึ่งเพลงเนี้ยเพราะว่าเจ๊จะรู้สึกว่าเพลงเนี้ยร้องยากคีย์ค่อนข้างสูงคือซันตะก็ร้องได้ดีในท่อนที่
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ท่อนที่เป็น high note แล้วก็จิงหลงกับเว่ยจื่อเย่ก็ร้องได้ดีมันทำให้เพลงนี้อ๋อแล้วอีกคนหนึ่งที่พูดจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยคือจางเถิงคือชอบเสียงจางเถิงมากแล้วจางเถิงในเพลงนี้ก็ร้องได้ดีแล้วคือจางเถิงก็เป็นคนบุคลิกสดใสก็ยิ่งเข้ากับเพลงนี้ได้ดีถึงแม้อาจจะเต้นไม่ดีแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นการเต้นที่ไม่เข้ากับกับเพลงหรืออะไรเพราะว่าเพลงนี้มันไม่ได้ต้องการเต้นที่ perfect มากไม่ต้องการอะไรแต่ต้องการความสนุกสนานแต่ว่าการร้องกับการเต้นเนี่ยพอมันทำออกมามันทำให้ทุกอย่างมันกลมกลืนมัน smooth เพราะว่าทั้งเสียงร้องและการเต้นมันไม่ได้รู้สึกว่ามีใคร drop กว่าใครเสียงจางเถิงเสียงจิงหลงเสียงเว่ยจือเย่เนี่ยทำให้เพลงนี้มันแบบรวมถึงซานตะด้วยมันทำให้เพลงนี้
ค่ะ
smooth สำหรับเจเจก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้สดใสแล้วก็น่ารักแล้วก็ตอบโจทย์ตอบโจทย์ของเพลงได้ดีมากแล้วก็สมกับที่ซานตะได้เป็นได้เป็น
อืม
top vote เพราะว่าเขาก็โดดเด่นแล้วเขาก็น่ารักจริงๆสำหรับกับเพลงนี้รวมถึงฉากที่เขาเข้ากับ guest ต่างๆเนี่ยก็ทำได้น่ารักมากได้ดูแบบดูแล้วรู้สึกว่ากุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอืมทำได้ดีอ่าส่วนสำหรับ stage ที่สามนะคะชื่อเพลง
ค่ะ
Satellite XL คิดว่ามันคิดว่ามันน่าจะชื่อนี้นะ
เอ็กซ์ แอล ใช่ใช่ชื่อนี้
ถ้าถ้าไม่ผิดนะถ้าไม่ผิดเนาะคือซึ่ง
ค่ะ
stage นี้ก็จะมีแอมเบอร์ของเราเป็น mentor แอมเบอร์ของเราเป็นเป็น
เกส
center เฮ้ย
เป็นเกส
อ๋อใช่
เป็น guest ค่ะเป็นเกสเป็นเกส
ลืมไปอ่ะเพราะในเพลงนี้เขาเด่นคือแอมเบอร์เท่มากอ่ะเท่ซะจนเราคิดว่าเขาเป็น
อืม
center ของวงอ่ะเขากลมกลืนมากจริงป่ะ
จริงค่ะ
ไม่คิดอย่างนั้นหรอ
เคเลนน่ะทำหน้าที่ center ของตัวเองได้ดีในเพลงนี้เราต้องยอมรับเขาตรงนี้ว่าเออเขาเขาทำได้ถึงแม้ว่าจะจะไม่ได้ว้าวแบบว้าวเท่าหูเยเทาแต่ว่าคือเขาทำหน้าที่ของเขาในการเป็น center เพลงนี้ได้ดีค่ะ
ซึ่งซึ่งเขาทำได้ดีจริงๆเขาเต้นได้ดีขึ้นเยอะมากเลยอ่ะเพียงแต่ว่า stage เนี้ยหูเย่เทาเขาดูสะดุดตามากเพราะว่าเขาจะมีการทั้งเล่นกล้องมีแบบสีหน้าการแสดงสีหน้าแล้วเขาดูเท่อะเขาดูเท่ดู
ค่ะ ใช่ อืมอืม
cool เขาดูเหมาะกับเพลงนี้อ่ะเขาดูมีเขาดูมี
อืม
attitude อ่ะบอกไม่ถูกเขาเลยรู้สึกรู้สึกว่าเขาเด่นเขาสะดุดตามากในใน stage นี้แล้วก็มีเสียงของพี่อยู่เครื่องหยินเนี่ยก็ดีมากคือร้องดีร้องแล้วคือเสียงแบบมั่นคงเสียงหนักแน่นเสียงมันโดดเด่นออกมาเลยอ่ะแต่ว่าก็คือการแสดงโชว์เขาอาจจะได้ท่อนไม่เด่นหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเลยรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่
ค่ะสำหรับเมเม่นะเมเม่คิดว่าเพลงเนี้ยเสียดายที่ อยู่อยู่เกิงหยินกับน้องฮิโรโตะเนี่ยไม่ได้ชายเท่าที่ควร
เขาทำหน้าที่ได้ดีนะ คือ อยู่กับหยินเนี่ยดีหมดทุกอย่าง เสียงดี performance ดี การแสดงดีทุกอย่างเพียงแต่ว่าด้วยความที่ stage เนี้ยทุกคนมันดูเท่าเทียมกันไปหมดอะมันดูกลมกลืนกันไปหมดจนเป็นแบบเป็นทีมเดียวกันเป็นก้อนเดียวกัน
อืม
ขนาดอีกคนนึงซึ่งก็ทำได้ดีมากคือหลงเย่า
ค่ะ
ซึ่งใน stage นี้เขาแตกต่างไปจากที่เขาเคยเคยแสดงมา แล้วเขาก็ร้องได้ดีมากด้วย แล้วก็เต้นถือว่าดีขึ้นเยอะมากด้วยจริงๆ
อืม
แต่ว่าก็ด้วยความที่มันไม่ได้เด่นอะคือ stage นี้รู้สึกว่าคนเด่นจริงๆคือแอมเบอร์หรือเปล่า <laughs> แอมเบอร์แล้วก็หูเย่เทาเนี่ยรู้สึกว่าโดดเด่นออกมามาก
ใช่ใช่
ซึ่งก็สมมันสมสมควรนะที่หูเย่เทาได้เป็น
เนาะ
top vote ของเพลงนี้ อืม
ใช่แต่เพลงนี้คือเขามีท่อน killing เยอะมากหูเย่เทาอ่ะ
อืม อืม
ต้องยอมเขา
ใช่อ่าสำหรับทีมที่สี่แล้วนะคะ ก็คือชื่อเพลงว่า
ค่ะ
The Adventure หรือว่าเพลงนักผจญภัย
นักผจญภัย
ใช่ซึ่ง
ค่ะ
guest ของเพลงนี้ก็คือเมิ่งเหวยฉี ซึ่งเป็นรุ่นพี่นะคะ วง Rocket Girl เมิ่งเหวยฉีเนี่ยเป็น center ของวงเนาะในปีการแข่งขันปีแรก
ถูก
แล้วก็เป็นอดีตสมาชิกวง Cosmic Girl ของเกาหลีด้วย
สมม ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องร้องเต้นไม่มีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
guest เลย แล้วก็น้องหลิวหยี่เป็น center ของเพลงนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วเนาะแล้วที่แปลกใจอย่างคือหลิวหยี่ร้องเพลงนี้ได้ดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นท่อนที่แบบใช่ร้องร้องได้ดีเลยอ่ะแล้วก็คือเรื่องเต้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะเต้นได้ดีแล้วก็ได้เต้นในแบบที่ไม่เหมือนเดิมไม่ใช่สไตล์เดิมๆของตัวเองเขาทำได้ดีแต่ว่าเอ่อส่วนการแสดงของเพลงเนี้ยซึ่งเป็นเป็นการแสดงที่เจ๊เจ๊เจ๊รู้สึกชอบมากเพราะว่าภาพรวมมันดูกลมกลืนทุกคนดู
ใช่ลองพอมาก ใช่ ใช่ใช่
แข็งแรงเหมือนกันดูเท่าเทียมกันดูการแสดงได้ดีเหมือนกันคือสามารถห้าคนนี้สามารถไปเดบิวต์ได้เลยอ่ะคือดูแลวภาพสวย
ใช่ ความสามารถเท่าเทียมกัน
แล้วหน้าตาดีบุคลิกดีโอ้โหห้าคนนี้ออกมาแล้วแบบดูดีมากบนเวทีอะไรเงี้ยการแสดงโชว์ดีมาก
ค่ะ
คนที่เจ๊ชอบเป็นพิเศษก็จะมีแบบอุอาอามูก็ทำได้ดีนะอามูป๋อหยวนแต่ที่จ้อเช่เจ๊เจ๊เจ๊ชอบเป็นพิเศษนะลิ้นรัวเลยพันก็จะมีจางซินเหยา
อืมอืม <laughs>
ซึ่งเท่มากคือคือจางซินเหยาเนี่ยจะเท่ในทุกเพลงอยู่แล้วเพียงแต่เพลงเนี้ยมันจะได้ความรู้สึกแบบเซ็กซี่อ่ะเพราะว่าเขาจะมีท่อนที่ได้เข้าเต้นเข้ากับรุ่นพี่เมิ่งเหมยฉีด้วยอ่ะก็มีท่อนแรปแล้วก็มีท่อนที่เต้นคู่กันแบบแสดงความเซ็กซี่ออกมาให้เห็นเลยเวลาเขาเข้าคู่กับผู้หญิงอ่ะเขาดูแบบอาจจะด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะใช่มันก็เลยดูแบบมันก็เลยดูเข้ากันแล้วก็อูไห่ซึ่งก็แหมเนาะน่ารักอยู่แล้วน้องน่ารักแต่ว่าเพลงเนี้ยน้องเท่แบบเท่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วโดยเฉพาะซีนที่เต้นคู่กับเมิ่งเหวยฉีอ่ะแบบโอ้โหเซ็กซี่มากช็อตนั้นใช่ไหมแหมทำทำหน้ายิ้มกริ่มนี่คือแบบว่ารู้เลยว่าแบบแอบคิดอะไรอยู่จริงป่ะ
อ่า หล่อมาก ค่ะ ใช่ มีเคมี อืม แน่นอนใช่ค่ะ อ่า stage นี้เขาทำดีมากจริงๆ
อืมจริงจริง
จากที่เราปลื้มเขามาตั้งแต่ stage Joker แล้ว คือเขาว่าทำได้ดีตามมาตรฐานครูสอนเต้นของเขานั่นแหละ แล้วก็เพลงเนี้ยเหมือนเหมือนกับพอได้พอได้เข้าคู่กับผู้หญิง ซึ่งทั้งๆที่เขาเป็นผู้ชายที่ตัวไม่สูงมาก แต่เวลาเขาเต้นแล้วเขา On stage แล้วปุ๊บเนี่ยคือเหมือนเขาดูแบบตัวโตดูเขาแบบ
อืมดูเซ็กซี่
ดูดูดีอะดูสง่าเซ็กซี่ใช่
เพลงนี้เขาอาจจะตัดผมด้วยหรือเปล่าไม่รู้เลยรู้สึกว่าเข้ากับหน้าน้องมากเลยอ่ะมันเลยดูแบบ
แล้วก็ ใช่ใช่หล่อมาก
ดูเป็น ดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นหนุ่มแบบหนุ่มเลยอ่ะอืม
ใช่ค่ะใช่จากที่เขาน่ารักอะมา stage นี้คือหล่อมากแล้วก็คนที่ลืมไม่ได้ก็คือป๋อหยวนยิ่งทำผมทรงนี้ยิ่งโอ้โห เด็กลงไปอีกสิบปีก็เหลือแค่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด
อืม ไม่
เท่าแพทริกเลย
อืมจ้ะไม่ค่อยอวยเนาะอันเนี้ย <laughs> อืม
หล่อมาก หล่อมากเต้นดีมากร้องดีมากไม่มีที่ติ
อืมแต่โอเคอันนี้ต้องยอมจริงๆเพราะว่าอย่างเงี้ยอูไห่เนี่ยพอเขาได้เป็น top vote รู้สึกดีใจมากรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เขาเขารู้สึก เหมือนกับให้กำลังใจเขามากอะเพราะว่าทุกทีมทุกทุกการแสดง่โชว์เขาทำได้ดีมาตลอดเพียงแต่อาจจะมีคนอื่นที่เด่นกว่าจนกลบเขาอะแต่เพลงเนี้ยเขาเด่นออกมาจริงๆโดยเฉพาะซีนที่เต้นกับเมิ่งเหมยฉีอะเขาทำได้ดีจริงๆแล้วมันเขาสะดุดตาจริงๆในเพลงนี้อะอืมต้องยอมให้เขา
ใช ใช่ หล่อเซ็กซี่ ค่ะสำหรับเพลงที่ห้านะคะก็คือเพลงของทีมวิกิมารุก็คือเพลงหยกนั่นเองค่ะเพลงนี้นะคะแขกรับเชิญ guest ก็คือลิวเจียวงวงเกอร์เพลงนี้ลิกิมารุคือทำได้ดีตามมาตรฐานของตัวเองมาก
อืม
แล้วก็คือ shine on stage แล้วก็ท่าเต้นคือเป๊ะทุกช็อตคือไม่มีช็อตไหนที่เขาทำไม่เต็มที่เลยชอบมากค่ะ
อืม คือเขาได้
จีเจียว่าไง
เขาได้โอกาสร้องท่อนแรปอะซึ่ง ก็ฟังไม่เข้าใจอะนะว่าอาจจะจะถูกจะผิดยังไงอันนี้เราไม่รู้เนาะอันนี้ก็ก็คือเขาก็ร้องร้องได้ดีเราไม่ได้รู้สึกว่าติดหรือมีปัญหาอะไรอะค่ะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
จะรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเป็นที่กล้องหรือเป็นที่อะไรแต่รู้สึกว่าริกิไม่เด่นเท่าที่ควรทั้งๆที่เป็น center แล้วก็ได้ท่ายากเยอะมากได้เต้นท่ายากๆเยอะมากแต่เหมือนกล้องไม่ได้เน้นตรงนั้นอะไม่ได้ไม่ได้ซูมหรือไม่ไม่ได้เน้นไม่ได้เห็นชัดๆอะอาจจะเพราะว่ามีหลิวเจี่ยมา
อืม อืม
เพราะหลิวเจี่ยก็เด่นมากและสวยมากในเพลงนี้ไงแล้วก็ดูมี
อืม สวยจริง
ดู powerful ดูมีอำนาจดูแบบดูทรงพลังมากอะไรเงี้ย
ๆอืม
แต่ที่เจ๊ชอบก็คือออสการ์ตอนเปิดเปิดเป็นคนแรกร้องเปิดคนแรกอะรู้สึกว่า
อื
รู้สึกว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าดีอะท่อนนั้นรู้สึกว่าดีแล้วออสการ์ก็ออสการ์ก็คือออสการ์ออสการ์ทำได้ดีทุกโชว์อยู่แล้วบน
มค่ะ
stage แสดง
ใช่ ใช่
คือเวลากล้อง close up ไปเนี่ยคือออสการ์ก็จะดูเจิดจรัสดูแบบเป็นไอดอลมากๆอยู่แล้วอะคือทำได้ดีทุกท่อนเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องแรปพี่ไม่มีปัญหาใหญ่เลยก็เลยไม่มีไม่มีข้อสงสัยตรงไหนอะ
อืม ใช่เขาเขาเป็นคนที่ส่งพลังให้เพื่อนๆได้เพราะว่าคือเวลา on stage แล้วคือเขามาเต็ม ไม่เคยไม่ใช่เต็มสิต้องบอกว่าเกินอะเขาจะเกินร้อยไปอีกอะเพราะฉะนั้นคือพอเพื่อนเห็นเขาปุ๊บคือทุกคนก็จะเหมือนแบบมีมี power ขึ้นมาในวงทันทีเลย
อื ส่วนอีกคนที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้องแพทแพทริกของเรานี่เอง
ค่ะ โอ้ยลูกแม่
เหรอจ๊ะป้าชอบแพทริกใน stage นี้มากมากกว่า stage ที่แล้ว stage ที่แล้วทำได้ดีมากแต่รู้สึกว่าเพลงนี้น้องโตอ่ะดูโตดูทรงพลังดูแบบ
อืม อืมใช่ดุดันอืม
ดูดุดันดูดูเป็นหนุ่มหรืออาจจะเป็นเพราะเสื้อผ้าที่ใส่กางเกงยีนดูน้องดูเป็นผู้ใหญ่ดูแมนดูขึงขังอ่ะแล้วก็เหมาะกับเพลงนี้คือแล้วก็น้องน้องได้โอกาสแรปอย่างที่น้องอยากจะแรป <laughs> ซึ่งเราก็ฟังไม่ออกอยู่ดีว่าแร่ปจีนนั่นคือดีหรือไม่ดีเพราะบอกตรงๆว่าไม่ใช่สายแรปอะไรเงี้ยก็ฟังไม่แน่ใจว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าคือดูน้องแล้วรู้สึกว่าน้องทำ
ใช อืมอืม ค่ะ
stage นี้ได้ดีดูดูทรงพลังอ่ะดูแบบมี power อ่ะ
อืม
รู้สึกว่ารู้สึกว่าชอบน้อง stage นี้มาก
ก็คนที่เราลืมไม่ได้ก็คือโจเคอร์อุย
อืม
คนนี้คือวันนี้ stage นี้คือดีมาก
stage นี้ชนะเลิศใช่ไหมอืมดีจริงดีจริง
ชายมากใช่ใช่ถ้าเขาถ้าเขาได้ top vote ได้หนูก็ว่าควรควรให้อ่ะ
เออ เพราะว่าเจ๊แปลกใจที่ที่
จริง
stage นี้เขากลับไม่ได้ top vote นะทั้งทั้งที่เขาทำได้ดีเขาทำได้ดีกว่า
ๆค่ะ
stage ก่อนๆมากอะเหมือนกับว่าเขาเขาผ่อนคลายเขาสบายใจหรือยังไงก็ไม่รู้รู้สึกว่าเทียบกับ
ใช่
stage ที่แล้วซึ่งเขาก็เต้นได้ดีนะแล้วก็ดูดีแต่ว่า stage เนี่ยเขาดูเขาดูเวลาเขาแรปเขาดูเขาดูทรงพลังอะเข้ากับเพลงแล้วก็ท่าเต้นหรือว่าการแสดงออกทางสีหน้า อารมณ์ของเขาอะรู้สึกว่ามันมันถึงอะรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากดูดูรู้สึกว่าเขาเป็นโจเคยที่แบบที่เราคิดไว้อะส่วนอีกคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ
อืม
เอ เค หลิวจางเพราะว่า
ค่ะ
เอ เคได้ท่อนแรปที่เด่นมากในเพลงนี้ในช่วงช่วงของ
อืม
เอ เค เลยถึงท่าเต้นอะอาจจะไม่ได้แบบแข็งแรงมากแต่ก็คือไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเป็นจุดด้อยของทีมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ารู้สึกว่า
ใช่ ใช่
flow ไปกับกับทีมนี้อาจจะเพราะเพลงเพลงนี้ท่าเต้นไม่ได้แบบไม่ได้ยากมาก หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็รู้สึกว่า
อืม
เอ เค ร้องแรปได้ดีแต่ก็ดีตามมาตรฐานเขานะ เอ เค ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับการร้องแรป
สำหรับเมเม่เมเม่คิดว่าท่อนที่ เอ เค ได้มันเป็นท่อน Killing Part ท่อนหนึ่งเลยอะหรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นเพราะเขาท่อนนั้นมันเลยกลายเป็น Killing Part ก็ไม่รู้นะ
อันนี้ก็เป็นไปได้
แต่คือเขาใช่แต่เขาทำได้ดีใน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 จุดของเขามากแล้วก็ที่สำคัญคือจะบอกว่าท่าเต้นไม่ยากก็ไม่ใช่นะเพราะว่าท่าเต้นเพลงเนี่ยค่อนข้างใช้แรงเยอะแล้วก็วันนี้เห็นในอ่าไอ practice อะค่ะ
อ๋อ Practice Room
คือเขาซ้อมเยอะมากใช่เขาซ้อมเยอะมากเห็นเขาแบบตั้งใจมากก็คือเขาพยายามทำทุกโชว์ให้ดีจริงๆอะซึ่งโหมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าสิบเอ็ดคนสุดท้ายที่จะได้เดบิวต์เนี่ยแหละเราต้องมาคุยกันอีกยาวเลยอะค่ะเสียใครไปไม่ได้สักคนเลยอะตอนเนี้ยค่ะ
อืม เราคงต้องคุยกันด้วยเงินแหละ วอะเรื่องเนี้ย
แล้วคนสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้องจาเจียหยวน
โอเค
เหมือนพอเขามาอยู่กับ ดิกิแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆที่ที่ที่มี power อ่ะ คือเขาก็กลายเป็นคนที่มี power ขึ้นมาแล้วก็ทั้งทั้งแรปทั้งเต้น ทำได้ดีแบบไม่ไม่ได้เป็นตัวถ่วงแล้วก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนแบบรู้สึกว่าเขาเป็นจุดด้อยเลยคือเขาสามารถกลมกลืนไปกับเพื่อนได้
คือน้องเจียหยวนเนี่ยเจ๊อยากจะพูดถึงประเด็นหนึ่งคือคือน้องเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเต้นเก่งหรือว่าร้องเก่งมากแต่ว่าน้องจะมีเสน่ห์บนเวทีคือเขาสามารถแสดงสีหน้าบนเวทีแสดงอารมณ์การสื่อสารได้ดีทั้งๆที่เขาอาจจะร้องไม่ได้ดีเท่าแต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือเขาสามารถเท่ได้สามารถน่ารักได้
ดีมากๆค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นมันเป็นขนาดบางคนที่ที่ร้องเพลงเก่งเต้นเก่งแต่ก็ยังไม่สามารถแสดงตรงนี้ออกมาได้ชัดๆเหมือนเชียร์หยวนซึ่ง
อืม อืม
ซึ่งเราก็ยอมรับแหละว่าเขาจะมาจะให้เขามาเต้นเก่งได้เท่าคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าการฝึกฝนเนาะการเต้นมันไม่ใช่ว่าแบบมันจะทำได้ภายในไม่กี่เดือนคือต่อให้เต้นได้คือลายชัดไม่ชัดมันก็ต้องเป็นอีกเรื่องนึงมันก็ต้องไปฝึกฝนกันแต่ว่าจุดเด่นของน้องก็มีอยู่เพราะว่าน้องก็สามารถแสดงบนเวทีได้ดีมากๆซึ่งจุดเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญของการเป็นไอดอลเหมือนกันเพราะว่าเวลาคุณอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยอย่างวงสิบเอ็ดคนถ้าเกิดหน้าคุณนิ่งไม่สามารถแสดงอารมณ์ออกมาได้คือไม่สามารถสื่อสารได้เนี่ย
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
มันมันจะมันจะทำให้ดูอยากดู drop ลงไปอ่ะเพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่าเพลงของไอดอลเนี่ย
อืมอืม
มันไม่ได้มีเพลงที่ได้โชว์ร้องหรืออะไรเยอะแยะมากได้ร้องคนละท่อนสองท่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีการร้องร้องได้ดีมันอาจจะไม่ได้จุดสำคัญมากที่สุดสำหรับวงตอนนี้ก็ได้อ่าส่วน
ใช่ค่ะ
stage สุดท้ายนะคะซึ่งก็คือ stage ที่หกชื่อเพลงว่า It's Raining Because I'm Thinking of You ซึ่งมีเนเน่ของเราเป็น guest
Thinking of you อ่า
ชื่อเพลงยาวมากหรือเพลงฝนที่เราเรียกกันสั้นๆคือเพลงฝนนี่เองคือแบบฝนตกเพราะฉันคิดถึงคุณเพลงนี้เนี่ยมีหลินโม่เป็น center
ยาว ค่ะ อืมอืมอืม อื ม
ซึ่งพอทุกคนพูดถึงหลินโม่ทุกคนก็จะ
ขายขำ
นะบันเทิงขำและยิ่งมาจับคู่กับเนเน่ซึ่งเราไม่ห่วงเนเน่เรื่องการร้องอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่า
ขายขำ ใช่ใช่ค่ะ
อย่างหลินโม่เนี่ยซึ่งก็เป็นคนที่ร้องเพลงได้ดีแต่ว่าปกติเนี่ยเขาจะไม่ได้ร้องเพลงรักเศร้าๆเท่าไหร่เราก็เลยจะไม่ได้เห็น
อืมใช่ค่ะ
moment ตรงนี้ไงก็ก็มีความคาดหวังระดับหนึ่งนะแต่ว่าพอผลงานออกมาเนี่ยจะว่าน้องร้องไม่ดีก็ไม่เชิงนะหลินโม่เนี่ยแต่ว่าเสียงร้องเขาเนี่ย ไม่ได้มันไม่เหมาะกับเพลงสไตล์นี้เท่าไหร่
อืม
เพราะว่าคือจะว่าร้องไม่ดีก็ไม่ใช่แต่ว่าอารมณ์อ่ะมันยังไม่ถึงสำหรับเจ้นะเจ้ชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะชอบมากชอบมากกว่าเพลงของมิกาอีกด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่าเพลงสไตล์เนี้ยมันมันมันคงเศร้าอ่ะแล้วถ้าเกิดร้องได้แบบได้ถึงอ่ะมันจะต้องอินมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งรู้ว่าเนเน่เป็น
อืมอืม อืมอืมค่ะ
guest ยิ่งยิ่งรู้สึกว่ามันต้องเพราะมากแน่ๆเลยแต่ว่าก็แอบผิดหวังเล็กน้อยเพราะว่าแต่ก็อาจด้วยทีมนะมีเลลูชมีการว่างซิน
อืมอืม
มีเหลอนิ่งเผิงซึ่งก็ไม่ใช่เป็นสายไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนที่ร้องเพลงแบบเป็นสาย vocal อยู่แล้วไงพอมาเจอพอมาเจอเพลงเนี้ยมันก็เลยอาจจะ
อืม ใช่ค่ะ
มันก็เลยอาจจะไม่ smooth อ่ะ มีเหออี้ฝานเนี่ยที่ร้องออกมาได้ดีที่รู้สึกว่าเวลาเหออี้ฝานร้องแล้วรู้สึกว่าเพราะ
อืม ใช่
คือเด่นออกมาเลยเสียงเขาเด่นออกมาเลยอ่ะอยู่คนเดียวเพียงแต่ว่าคนอื่นมันก็เลยอารมณ์มันก็เลยแบบสวิงนิดนึง
อืมค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนที่อ่านแตง spoil มาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวซึ้งเดี๋ยวขำอ่ะมันอารมณ์นั้นจริงๆเลยพอมาเสียงเน่ปุ๊บเราก็อารมณ์เราก็ได้อีก
อืม
แต่พอมาเจอคนอื่นร้องอีก มันก็อารมณ์มันก็สะดุดลงไปอีกอย่างเงี้ย
ชอบเนเน่กับอีฝานที่สุดของเพลงแล้วก็คือเนเน่ทำให้เพลงเนี้ยเป็นเพลงเป็นเพลงรักเศร้าๆที่เป็นเพลงเศร้าจริงๆส่วนอีฝานคือเสียงเขาไม่ต้องพูดถึงอ่ะคือเขาเราเราก็ได้ยินกันอยู่ว่าเสียงเขาดีมากๆแล้วค่ะ
อืม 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 ใช่แล้วเขาก็เสียงเขาก็เข้ากับเพลงนี้มากด้วยคือแอบอยากให้เนเน่ร้องเพลงนี้เต็มเต็มหนึ่งเพลงทั้งคนเดียวทั้งเพลงเลยอะเพราะว่ารู้สึกว่าเน่เน่น่าจะเข้ากับเพลงนี้มากอะแอบอยากได้ยินเน่ร้องเพลงนี้ทั้งเพลงอะไรเงี้ยแต่เพลงนี้หลินโม่ได้
ใช่ใช่ เนาะ ใช่ใช่ จริงค่ะ
top vote ซึ่งก็เข้าใจได้แหละเพราะว่าหลินโม่เด่นจริงๆในเพลงนี้อะไรเงี้ยคนอาจจะให้เพราะแบบหลินโม่
อืมอืม ค่ะ
acting ได้เห็นทุกไหนทุกคนก็ขำมาเนอะคือแอบจริงๆเจ๊เจ๊ว่าทุกคนต้องมีแอบขำบ้างแหละเวลาหลินโม่แสดงอะ
ใช่ใช่ ก็และที่สำคัญก็คือสำหรับเพลงเนี้ยสำหรับพวกเราที่เป็นแม่แม่ของเนเน่อะเรามีความรู้สึกว่าเพลงนี้เป็น
อืม
stage ที่เรารอคอยมากๆเพราะว่าเรารอคอยที่จะเห็นเนเน่ได้ร้องเพลงเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราชอบโดยที่โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงอะไรมากมายไปกว่านั้น
โอเคค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทีมที่ชนะในการแข่งขันก็คือทีมของมิกะนะได้ได้ คะแนนรวมของทีมเยอะที่สุดเป็นทีมชนะเลิศของซีของ
Top Vote ค่ะ
stage นี้
อืม
แต่ว่าแล้วสำหรับเมเม่คิดว่าชอบ stage ไหนมากที่สุด
ในหกเพลงนี้ใช่ไหมคะ
สำหรับตัวเมเม่เลยอ่ะ ใช
ในห่กเพลงนี้เมเม่ชอบเพลงของซานตาที่สุดแล้วก็คือ NANA Party ทุกๆคนในทีมอ่ะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ให้ความรู้สึกสนุกสนานมากๆกับเราแล้วก็รวมถึงเสี่ยวถงเสี่ยวถงก็แบบคือดีมากน่ารักมากแล้วก็เข้ากับเด็กๆได้ดีมากแล้วก็เข้ากับซานตาได้ดีมากๆด้วยคือดูดูทั้งทีมดูทั้งเพลงเนี้ยแล้วเราเราก็ยิ้มสดใสเราเรามีความรู้สึกว่าเราไม่เครียดอะไรเลยแล้วก็ทุกองค์ประกอบทั้งฉากทั้งเพลงก็คือมันสมบูรณ์แบบในในความรู้สึกนะคะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ชอบก็คือเพลง
อืม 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 อืม
นักผจญภัยของหลิวอีแต่ว่าไม่ไม่ได้ชอบมากเท่า
อืม อืม
คือโดยรวมแล้วอะไม่ได้ชอบมากเท่าเพลงของซานตาแล้วเจเจค่ะ
อืม สำหรับเจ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 ชอบ stage ของเพลงของทีมหลิวหวีมากที่สุดคือนักผจญภัยเนี่ยแหละเพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากแล้วมันเหมือนเป็นทีมเดียวกันจริงๆอ่ะคือ
อืมมาแล้ว
performance การแสดงของทุกคนดูดี
ค่ะ
เป็นทีมที่ลงตัวทั้งเสียงร้องแล้วก็การเต้นและการแสดงรวมถึง
อืม
guest ด้วยทุกอย่างมันดูกลมกลืนดู
อืมใช่
ดูดีหมดเลยก็เลยให้ทีมนี้ win เป็นที่หนึ่งส่วนที่สองกับ ที่สองที่สองเนี่ยอาจจะให้สองทีมคือเพราะเลือกไม่ได้ว่าระหว่างดาวเทียม
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล ของเรากับเพลงหยก
อื
มันมันมีความมันมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันน่ะก็เลย
ม อ่าใช่ใช่สุดท้ายพวกเราสองคนก็ไม่ได้เลือกทีมหยกที่มีลูกๆของเราอยู่
คือ
ฮ่า
คือ ไม่ใช่รักลูกน้อยลงเพียงแต่ว่าก็ถ้าพูดตามหน้างานเนาะตามความรู้สึกเราจริงๆอ่ะก็คือก็คือเราก็ต้อง
ใช่ อ่าอ่าใช่ ค่ะ
เราก็แหมลำเอียงไม่ได้เนอะไม่ใช่ว่าลูกเราไม่ดีหรือว่าอะไรเพียงแต่ว่า
อืมอืม
ภาพแสดงการโดยรวมออกมาความรู้สึกในการรับชมมันเป็นแบบนั้น่ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าเนาะ
ใช แต่ก็เราเราก็ยังปั่นวิวให้ลูกๆของเราอยู่
อืม
โดยเฉพาะแก๊งสามหมีของหนู
แต่ว่า <laughs> แหม คือเอาอย่างนี้เรามาพูดก่อนว่าอีกวีคเดียวเท่านั้นนะคะที่รายการจะจ่บลงแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช ถูก
ถ้าวันเสาร์เนี้ยมันจะเริ่มเปิดโหวตอีกรอบนึงซึ่งคราวนี้มันน่าจะได้โหวตคนเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนที่เป็นแฟนรายการหรือเป็นแฟนน้องๆคนไหนอะค่ะเข้าไปช่วยกันโหวตนะไม่ว่าจะเป็นในแอป วี ทีวีซึ่งสามารถโหวตได้ฟรีหรือว่าถ้าใครมี
ถูกค่ะ ค่ะ
วี ไอ พี หรือซื้อบัฟเนี่ยก็จะสามารถได้คะแนนเพิ่มให้น้องๆด้วย
ใช่
อยากให้เข้าไปโหวตกันเยอะๆเพราะว่าเป็นอีกอาทิตย์สุดท้ายนะถ้าเกิดว่าไม่ได้น้องไม่ได้ไม่ได้เดบิวต์อะแล้วเรามานั่งเสียใจทีหลังมันแก้อะไรไม่ได้แล้วอะค่ะหรือว่า
ถูก เราก็จะไม่ได้เห็นน้องแล้ว
ใช่หรือว่าถ้าใครเนี่ยสามารถเข้าแอปจีนไม่ว่าจะเป็นแอป Tencent หรือแอปอื่นๆอะไรก็ได้เนี่ยสามารถเข้าไปช่วยกันโหวตได้ยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วหรือว่าใครไม่ไม่สะดวกโหวตหรือยังไงก็แล้วแต่สามารถส่งเงินไปโดตามบ้านต่างๆนะสำหรับว่าคนที่น้องชอบน้องๆคนไหนอ่ะเข้าไปโหวตได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปช่วยกันโดเนทให้น้องๆได้เลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช
เนาะเข้าไป่เช็คตาม Twitter บ้านต่างๆได้เลยว่าเขาจะมีเปิดโหวตกันวันไหนโดเนทกันวันไหนอะไรกันวันไหนยังไงอีกทีนึงเนาะ
ใช่ เขาก็มี donate กันเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบมันหัวเลี้ยวหัวต่อของรายการแล้วก็คือ พอพอพอตัดตัวอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์หน้าก็เป็น
อืม แล้ว
final พอดีแล้วก็เด็กๆก็ เต็มที่เพราะฉะนั้นเราแม่ๆที่เป็นกำลังใจอยู่ข้างหลังเราก็เราก็ต้องเต็มที่ของในส่วนของเราด้วย
อืม แล้วก็อย่าลืมนะเราก็สามารถไปรับชมรายการทาง วี ที วี ได้นะคะออนออกอากาศทุกวันเสาร์ก็คือ
ใช่ค่ะ
รอบนี้ก็คือจะเป็นวันเสาร์ตอนหกโมงเย็นก็จะเป็นรอบที่คัดเด็กออกเหลือยี่สิบห้าคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาทิตย์ถัดไปก็จะเป็นรอบ final แล้วนะคะ
ค่ะก็สำหรับพวกเรานะคะอยากให้พวกเราทำคอนเทนต์อะไรนะคะแล้วก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องไหนก็สามารถแนะนำได้ในคอมเมนต์นะคะใต้คลิปได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าจะกลัวหาช่องเราไม่เจอนะก็สามารถกดติดตามหรือกดแจ้งเตือนนะคะเป็นการให้กำลังใจเราไปด้วยได้นะหรือว่าอยากมีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะเรายินดีรับฟังทุกท่านนะคะส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปเราขอลากันไปก่อนเนาะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย